คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแมวถึงชอบกล่อง ไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็ก กล่องใหญ่ แม้แต่กล่องขนมที่เราเพิ่งแกะทิ้งไว้บนพื้น แมวก็พร้อมจะกระโดดเข้าไปนั่ง เหมือนมันคือบ้านหลังใหม่ของมันทันที จริงๆ แล้วพฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแมวอยากซุกซนนะคะ หรือแค่อยากแกล้งเรา แต่มันมีเหตุผลทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ข้อแรก กล่องคือที่ซ่อนที่สมบูรณ์แบบ ในธรรมชาติ แมวเป็นสัตว์นักล่า แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสัตว์ที่ต้องระวังตัวจากศัตรู การที่มีที่ซ่อนแคบๆปลอดภัยทำให้มันรู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัยจากอันตรายรอบตัว ข้อ สอง กล่องช่วยลดความเครียด มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยยูเทรชพบว่าแมวที่ได้กล่องอยู่ มักมีพฤติกรรมผ่อนคลาย เครียดน้อยกว่าแมวที่ไม่มีอะไรให้ซ่อน เพราะมันได้มีพื้นที่ส่วนตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครมารบกวน ข้อ สาม กล่องคือของเล่นชั้นดี กล่องเปล่าๆ ธรรมดาธรรมดาสำหรับเรา แต่สำหรับแมว กล่องคือสนามเด็กเล่น ที่กระโดดปีนปล้ำหรือซุ่มโจมตีได้ทั้งวันโดยไม่มีเบื่อ ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าแมวเองก็เหมือนพวกเรา บางครั้งก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแข่งขันกับใคร อยู่เฉยๆก็มีความสุข นั่นแหละ แมวถึงรักกล่องมากขนาดนี้ คราวหน้าถ้าแกะพัสดุเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรีบทิ้งกล่องนะคะ เผลอๆเจ้าเหมียวจะขอบคุณคุณ ในแบบของมันก็ได้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ